สวัสดีครับวันนี้นะครับอยู่กับผมนะครับเติ้ลสายหมีนะครับกับรายการล้างช่องฟิตนะครับวันนี้เรามีอะไรกินเราไปดูกันเลยดีกว่าครับต้มยำน้ำแข็งไหม
ไม่ได้นะพี่ไม่ได้ไม่ได้เลยใช่ถุงอะไรพี่
ไม่ได้ใช่ไหม หอยรวม
อ่า
มา วันนี้นะครับ ง่ายๆเลยดีกว่าวันนี้เรามีหอยนี่ดูมีหอยลายหอยหวานหอยแมงภู่ หอยเชลล์วันนี้เราจะทำผัดรวมหอยใส่อะไรบ้างวะเดี๋ยว
พี่จะทำเป็นอะไรอ่ะผัดพริกเผาปะล่ะ
มีกระเทียมไหมวะต้องใช้กระเทียมไหม
อ๋อ ใช้พริกเผาก็ได้พี่ใช้กระเทียมก็ได้ด้วยก็ได้ก็ดีพี่
อ๋อ
ถ้ากระเทียมมันก็จะหอมหน่อย
มาโอเคครับเรามาเริ่มกันเลยดีกว่าครับ กระเทียม โอ้ยเราได้กระเทียมเสร็จแล้วเราต้องล้างหอยก่อนนะครับนี่ครับมันจะมีหมอยไอ้ขนติดด้วย
คนคนคนครับพี่
ครับ
วันนี้มีหอยอะไรบ้างครับพี่เนี่ย
อันนี้หอยแครง
หอยลายพี่อันนี้
อ๋อหอยลายหอยลายหอยหวานหอยแมงภู่หอยเชลล์ครับ เอาแค่นี้ก่อนกระทะ
กระทะ
นี่ติ๋ว
ตะหลิว
ตั้งไฟครับครับใส่น้ำมันครับ นี่ ใส่กระเทียมครับ นี่เลยใส่นี่เลยดีกว่าพริกเผาครับ
ก่อนเลยพี่ กินดีอ่ะ
ผัดให้เหลืองๆใส่หอย หอยครับ ครับเสร็จแล้วผงอร่อย นะครับ
ดีพี่นัว ชูรสนิดนึง
ครับ เดี๋ยวไปนี่ก่อน
ครับ
คนก่อนครับคือเราจะดูว่าหอยเนี่ยที่เราทำเนี่ยสุกหรือยังนะครับ
ครับ
เดี๋ยวหอยสุกแล้วมันจะอ้าปาก
นาน
อันนี้คือซอสหอยด้วย
อืม
เขาใส่หรือเปล่าไม่รู้นะครับเรามีเราก็ใส่ไปก่อน
ครับ ซอสถั่วเหลือง น้ำปลานิดนึง
ปลาหน่อยครับ
ครับ
เจียวพอเดี๋ยวเค็ม
นั่น
นี่ครับ
นั่น
คือการคั่วหอยครับ
ไม่มีร่วง ไม่มีร่วง
น้ำตาล
อ่า
เฮ้ยเกือบไปแล้วฝาจะหลุด
ขอท่าแบบซอฟเบ้หน่อยพี่
มันจะเหนียวครับ
มันจะ
ไม่ใช่เกลือครับอันนี้น้ำตาลมันจะเหนียวนะครับ ตอนครับนี่ครับเรามีผักเหลือๆเรียกโหระพานะอันเนี้ย
ใช่ครับ
นี่ครับ โอเค นะฮะ ผัดรวมหอยของเรา เรียบร้อย หายตัวไหนดีวะ หอยลายหอยลายนี่หอยลาย
ละลายก่อนนะ
นี่ฮะนี่ฮะ นะครับ ใช่ป่ะ เฮ้ยแบบ คืออร่อยกว่าร้านอ่ะ
อืม
จริง ดูดยันเปลือกครับตอนนี้ อ่ะโอเคครับก็จบไปนะครับสำหรับรายการล้างช่องฟิตของเรานะครับ เดี๋ยววันไหนมีของในช่องฟิตหรือเหลืออีกเดี๋ยวเราจะเอามาทำนะครับสำหรับเมนูนี้ก็ฝากไว้ด้วยนะครับหอยรวมลายเฮ้ย ผัดรวมหอยนะ โอเคครับสำหรับคลิปนี้ต้องลาไปก่อนนะครับอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ด้วยนะครับคลิปนี้ต้องลาไปก่อนสวัสดีครับ